ฟลอเลนซ่า คลินิกคว้ารางวัลในงาน Thailand Health and Beauty Award 2023 ชูนวัตกรรมความงามสวยและรวยอย่างเป็นธรรมชาติ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง CEO สาวสวยไฟแรงค่ะ ที่คร่ำหวอดในแวดวงความงามสำหรับคุณตุ๊กตาสิริรัญญาภาคินนันทพัฒน์ค่ะ ผู้บริหารฟลอเรนซ่าคลินิกจากพนักงานสาวแบงค์ที่ผันตัวเองสู่นักธุรกิจจนประสบความสำเร็จค่ะ โดยล่าสุดคุณสิริรัญญาได้คว้ารางวัลในงาน Thailand Health and Beauty Award 2023 โดยได้เปิดเผยว่าภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับฟลอเรนซ่าคลินิกยึดหลักในเรื่องความจริงใจกับลูกค้าค่ะ และด้วยทีมแพทย์ที่ชำนาญการรวมถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถเติมเต็มความสวยให้กับทุกคนกันได้สำหรับเทรนด์ความงามในปี 2567 ฟลอเรนซ่าคลินิกจะเน้นไปที่ความสวยที่เป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ยังโดดเด่นในเรื่องการปรับรูปหน้า การเสริมโหงวเฮ้งให้ปังและรวยอีกด้วยค่ะ ด้วยเทคนิคพิเศษเฉพาะของทีมแพทย์ที่สำคัญคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรกค่ะ เราไปฟังคุณสิริรัญญาพูดถึงรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในครั้งนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตุ๊กตานะคะสิริรัญญาภาคินันทพัฒน์ค่ะจากแบรนด์ฟลอเรนซ่าคลินิกค่ะ ความรู้สึกในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลของอายุน้อยร้อยล้านนะคะ แล้วก็เป็นต้นแบบของนักธุรกิจที่ดีค่ะ ในปีที่ผ่านมานะคะ กระแสตอบรับของลูกค้าคือดีมากๆเลยค่ะ เพราะเราเน้นมาตรฐานและก็ความปลอดภัยของคลินิกเราค่ะ เทคโนโลยีของปีหน้านะคะ จะเน้นในส่วนของความงามแบบธรรมชาติค่ะ ลูกค้าทุกท่านก็จะได้เน้นแบบในส่วนของงานสกรีนแล้วก็เลเซอร์ที่ได้ความมาตรฐาน แล้วก็ได้มาตรฐานสากลของระดับโลกเลยค่ะ จุดเด่นของ ฟลอเรนซ่าคลินิกนะคะ จะเป็นแบรนด์ความงามค่ะที่ถ้าทำทุกที่ก็คือแบบคลินิกนะคะ จะเน้นแบบความสวยและความงาม แต่ถ้าทำที่ฟลอเรนซ่าก็จะได้แบบสวยด้วยรวยด้วยไปในตัวเลยค่ะ เทคนิคของตุ๊กตานะคะก็คือเน้นความจริงใจแล้วก็ให้ความเชื่อใจกับลูกค้าค่ะ แล้วก็มากกว่ามาตรฐานนะคะ เราก็เน้นความปลอดภัย แล้วก็ทีมแพทย์มากกว่า 8-9 คนนะคะฟลอเรนซ่าคลินิกของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook นะคะ ของฟลอเรนซ่าคลินิกมีทั้งหมด 4 สาขาค่ะ ทั้งเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพก็คือไปที่รามอินทราแล้วก็สาขาบางใหญ่ตรงข้ามเวสเกตค่ะ